ว
อ่ะ ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับแล้วแต่จะทำบุญเนาะแล้วแต่จะทำบุญอยากได้ใบไหนหยิบได้เลย อยากได้ใบไหนหยิบได้เลยครับชี้ได้เลยนะใครอยากได้ลอตเตอรี่ตอนนี้เหลือไม่กี่ใบแล้ว
ลอยฝั่งไหนอะพี่ ลอยฝั่งไหน
เหลือไม่กี่ใบแล้วนะจ๊ะ หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยตามกำลังศรัทธาครับคนละเล็กคนละน้อยช่วยกันเนาะเป็นการบำรุง
คนหลายแฮงทุกคน
เป็นการบำรุงศาสนาให้กับ วัดวาอารามของเรานะครับจะได้มีปัจจัยที่จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์ให้เกิดความงดงาม นะครับให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยนะครับมารอบดึกๆอย่างนี้นะครับได้
รถกะหลาย
บูชากระทงที่มีราคา ลอยกระทงทุกคนนะครับตรงนี้จะได้ไม่พลาดโอกาสเนาะ
โอ้ทุกคน เมื่อยเพื่อสิมาฮอด ไกลสุด
มาถึงวัดลานบุญแล้วอยากจะให้ได้ลอยกระทงกันทุกคน
ๆลอยตรงไหนอะพี่
นะครับมาถึงวัดลานบุญวันนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับสาธุชนทุกท่านเลยนะครับเมื่อกี้ก็พูดเล่นพูดหัวกันก็ขออนุโมทนานะขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ
ไม่ไปลอยข้างบนเหรอพี่ ไหนลอยตรงไหน
บรรยากาศมันจะได้มีความสุขเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสกันบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆวันละเล็กวันละน้อยก็ยังดีนะครับ
โอ้ยฮ้อน ไม่มีที่ลอยเลย
เชิญเลยจ้าไม่ต้องเลือกไหนที่มาบูชา
กลับทุกคนอยู่แถวนี้มันบ่มีบ่อนให้เฮาลอยเนาะ มีแต่บ่อนที่โยนกระทงเฮาก็เลยบอก ว้าวดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่าไปข้างบนดีกว่า
จ้าเชิญเลยจ้าเชิญเลย
ไปเลยไปทางกันสะพานเนาะ
นะครับ 100 ใบสุดท้ายแล้วใครอยากจะได้ไปบูชากระทงตอนนี้นะครับหรือจะมาบูชาแผ่นทองกฐินเลยก็ได้นะครับ
มาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้หยังแหน่ลอยกระทง
ปีนี้เราร่วมกันทำบุญกฐินไปแล้ว
มาเที่ยวงานอันลอยกระทงปีนี้
นะครับเมื่อ วันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับยอดกฐินของเราก็2
ร้อน
ล้านกว่าบาทนะครับเชิญนะจ้า
2 ล้านกว่าบาท
ร่วมทำบุญใส่ตู้ได้เลยนะครับคนไหนจะบูชาธงกฐินร่วมใส่ตู้ได้เลยนะครับขออนุโมทนาสาธุโอตอนนี้ไม่ขายกระทงแล้วขาย <laughs> ธงกฐินดีกว่านะ หลวงพ่อเพชรนะ
คนเยอะมากค่ะ
มีรูปหลวงพ่อเพชรนะครับมีธงกฐินอยู่ตรงนี้นะครับคนไหนอยากจะได้ธงกฐินมาบูชาได้เลยนะครับตามกำลังศรัทธาเนาะคนละใบนะครับคนละหนึ่งใบเท่านั้นนะครับคนละหนึ่งใบเท่านั้นนะคนละหนึ่งผืนไม่หนึ่งใบ
ดูสิคะคนเยอะมากเลย ตั้งแต่ลงมาไทยเราทุกคนก็คือแบบบ่ได้ไปเที่ยวใส่เลย มาเที่ยว
คนละหนึ่งผืนคนละหนึ่งผืนนะครับทำบุญเท่าไหร่เก็บได้เลยจ้า
ก็เลยสิ ตื่นเต้นแน่
ทำบุญ10 บาท20 บาทนะรับได้เลยธงกฐินหนึ่งใบนะครับหนึ่งชุดนะ
อยู่แต่ค่ำเนาะบ่เคยออกไปใส่นอกจากเป็นไปดีไปลอย
หยิบได้เลยจ้าหยิบได้เลยนะ รับกระทงรับธงกฐินไปด้วยจ้า รับกระทงรับธงกฐินไปด้วยนะจ๊ะคนละใบคนละใบคนละผืนนะครับถือว่าเป็นของฝากของขวัญจากวัดลานบุญ นะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับวันนี้ พวกเราได้มาทอดกฐินไปแล้วเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนนะวันนี้มาถึงแล้วก็รับธงกฐินนะอนุโมทนาสาธุนะ
เจ๊ทำมาวัดเลย ลอยยัง
รับกระทงไปด้วยรับ ธงกฐินไปด้วยเลยนะครับเป็นของฝากจากวัดลานบุญเนาะไปติดรถติดลาไว้
ถึงแล้ว กว่าจะไปฮอดฮอน
นะครับไปติดรถติดลาไว้ติดบ้านติดช่องไว้นะครับเป็นสิริมงคลนะ
ในเวลาลอยแล้วทุกคน
เป็นหลวงพ่อเพชรนะครับเป็นธงหลวงพ่อเพชร
กับไฟ
พุทธรูปศักดิ์สาธุแล้วแต่จะทำบุญ
ทุกคนเขาเสียเงินใส่กระทงกันเนาะเขาจะใส่
เท่าไหร่ก็ได้นะถือว่าเป็นของดีของวัดลานบุญของเรา
9 บาท เขาดีเสื่องไว้เนาะ
นะครับใครอยากจะวิ่งรู้ว่าเป็นของ
เฮาสิเชื่องไว้เฮาใส่กระบะ
นะครับเพราะว่าเราได้มาทำบุญกฐินแล้ว วันก่อนเนี่ย ทำแจกแล้วยังมีเหลืออยู่บางส่วนพระอาจารย์ท่านบอกว่า
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะทุกคนลอยกระทงปีนี้
เอามาให้ผู้ที่บูชากฐินได้ไปบูชาด้วยนะครับ
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต
ได้ทั้งกระทง ได้ทั้งธงกฐินหยิบไปด้วยเลยจะรับไหม
บ
ไม่รับก็ไม่เป็น่ไรนะแล้วแต่
ให้มีอุปสรรคนานาขอให้ประสบพบพ้อแต่สิ่งดีๆ
อันนี้บังคับแจกแล้ว บังคับแจก ไม่ได้บังคับแจกนะก็คือแล้วแต่ท่านจะ
รวยเงินรวยคำแข็งแรง
นี่ศรัทธาเนาะ
มีโชคมีลาภพบเจอแต่ผู้คนที่
คนไหนที่อยากจะได้ธงกฐินเตรียมวัดลานบุญ นะครับเอาไปติดตัวติดรถนะครับแล้วก็รับกระทงรับ
ดีๆ
ธงกฐินติดตัวติดรถไปนะครับถือว่าเป็นของสิริมงคลนะ
กระทงสวยจังเลย
คนไหนที่มาบูชากฐินไปเมื่อตอนค่ำก็มารับได้เหมือนกันนะพระอาจารย์ท่านเอามาแจกแล้วนะคนไหนจะมารับก็มารับได้เลย นะครับเหลืออยู่20ผืนสุดท้ายแล้วเร็วๆของดีมีน้อย ของดีมีน้อยของดีมีน้อยรีบมารีบมานะครับธงกฐินของวัดลานบุญนะเป็นรูปหลวงพ่อเพชรนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อเพชรพร้อมด้วยรูปของ นางสุพรรณมัจฉานะครับรูปแบบพญาเต่ารูปพญาจระเข
เห็นอะไรไหมทุกคน เห็นอะไรไหมทุกคน <laughs> เห็นแต่หัว
้ นะครับแล้วก็รูปพญานาคนะครับพร้อมด้วยเทพยดานะครับมียันโอ้โห ตอนนี้เหลือไม่ถึง เป็นธงกฐินนะธงกฐินธงผ้ายันของวัดลานบุญนะครับแล้วแต่จะศรัทธาแล้วแต่จะทำบุญร่วมกันนะครับเอาไปติดรถติดบ้านไว้นะครับถือว่าเราได้มาร่วมทำบุญกฐินไปรอบหนึ่งแล้ว วันนี้มาร่วมมาลอยกระทงก็ รับไปด้วยนะครับคนไหนที่บูชากระทงไปแล้วมารับขอรับได้นะไม่เป็นไรนะขอรับติดตัวติดรถไปนะครับถือว่าเป็นของสิริมงคลนะ
โอ้ <laughs> โอ้
ขออนุโมทนาสาธุครับ
thank you
หายากนะธงกฐินของวัดลานบุญเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องการอยากจะไปติดรถติดลาก็สามารถเอาไปได้เลยนะจ๊ะสามารถเอาไปได้เลย
thank you ค่ะ มาทุกคนลอยกระทงกันเฮา
พระอาจารย์บอกนะคนไหนที่อยากจะได้ก็เดินเข้ามา
มาทุกคนเฮามาลอยกระทงกันเลยจุดเทียนกันแล้ว
นะครับมาขอเฉยๆก็ให้เหมือนกันนะ
เอาจะไปลงตรงไหนเนาะป่ะ
มาขอเฉยๆก็ให้คนไหนอยากจะได้ธงกฐินกลับไปบ้านไปฝากพ่อฝากแม่นะที่มาทอดกฐินกับวัดลานบุญแล้วยังไม่ได้รับธง
หาบ่อนก็ได้ทุกคน อุ๊ยได้ คนเยอะมากอ่ะ
นะครับเข้ามาขอได้เลยจ้ะเข้ามาขอได้เลย
Happy birthday to you
นะ บูชากระทงแถม ธงกฐินด้วยนะครับตอนนี้
วันนี้เรามาลอยกระทง
เป็นของดีของวัดลานบุญของเรา
ไป
นะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ
เอามาลอยกระทงกันเลย อุ้ย
ก็
เมื่อวานจับกล้องให้ได้ไหม
ครูบาอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
มาร่วม
โอเค เอา
เชิญญาติโยม
เทียนดับแล้ว
เข้ามาทำบาตร แต่ว่าเราทำยังดีนะโยมนะอธิษฐาน100 ปี นะครับพระพุทธรูปที่อยู่ด้านในนะพระพุทธปฏิมา อายุเกินร้อย ตรงวิหารก็อายุเกินร้อย ใครยังไม่เคยเจอโยมวันนี้ได้เจอ
ไปไกลๆนะ
ได้มาร่วมกัน มอบ
ไปนะลูก
กระทงทอดผ้าป่าสามัคคี
ขอบคุณจ้า
ที่จะมีที่หลวงพ่อเพชร
ไปแล้วกระทงเอาไปแล้ว
สร้างมา100 ปีข้างใน สร้างอุโบสถ นะใครสนใจ
อุ้ย ดูกันว่ากระทงเราจะไปคู่
พระประธานในวิหาร ซึ่ง
จะไปไกลไหม
สมภารอาจารย์สมภารเจ้าวัด
ว้าว
สถานที่ก่อสร้างปี
อย่าตกน้ำเด้อ
แต่วัดลานบุญนี้ โยมกระทงที่ยังเหลือน้อยอยู่
ไปไกลๆลูก
จะไปสามารถทำได้ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลเมธีบอกว่า แล้วแต่ศรัทธาแล้ว ทำยังไงจิตทำยังไงได้ ทำได้เพื่อไหนให้ใส่เรื่องนั้น นะใครอธิษฐานได้อย่างนี้เลย
อุ้ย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 
นะครับหยอดพระลงมา
กระทงใครอ่ะสวยจังเลย
ปีนี้ไม่มีแล้ว นะต้องรอปีหน้าปีหน้า
ไป
ทั้งหลาย นะที่นำกระดุมสร้อยเข้ามาแล้ว
เรามาจอบคนเยี่ยมเขา
จะหลงช้า นะครับยังไม่ได้ทำก็หวนกลับมาได้นะที่ทำแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยคิดสิ่งใดสมความปรารถนา นะครับคิดเงินก็ได้เงินคิดทองได้เงิน
อุ้ยกระทงอันนั้นสวยจัง
ทั้งนี้ทั้งนั้นโยมต้องทำนะครับถ้าไม่ทำก็ไม่มีนะครับทำแต่พอดีอย่างที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณบอกว่าตามกำลังศรัทธานะครับตอนนี้กระทงของเราก็ยังมีให้บริการ
ไปไหนต่อพี่
ทองหลวงพ่อเพชร นะเป็นพระพุทธปฏิมาประธานอารามวัดลานบุญ
มันเก็บไม่ได้มันลอยไปไกลแล้วเนี่ย
แล้วก็ยังมีพระประธานในอุโบสถ
เขาไม่ให้เก็บหรือเปล่าอ่ะ ไม่เขาไม่ให้เก็บหรือเปล่า
ในวิหาร
เออน่าจะใช่เนาะ
นะซึ่ง
อืม
อยู่ตั้งแต่สมัยอดีตสมภารเจ้าวัดสร้างมาก็เกิน100 ปี
เหรียญ เหรียญมันก็จะร่วงลงข้างล่าง
อ๋อ
นะใครยังไม่
ทุกคนตอนนี้เราก็ลอยกระทงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สิมาเว้าความรู้สึกเกี่ยวกับการลอยกระทงครั้งแรกอยู่ไทยมันคือกันอยู่กับลาวอยู่บ่ แต่ เราก็บ่รู้เนาะเพราะอยู่ลาวเราก็บ่ได้ไปบ่ค่อยได้ไปลอยกระทงเนาะ เท่าที่จำได้ก็คือได้ไปอยู่ประมาณครั้งหนึ่งนี่แหละครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละไปลอยกระทงอยู่ลาว ซึ่งมาไทยก็ ครั้งแรกเลยมาลอยกระทงอยู่ นี่อยู่วัดลานบุญ ก็คือแบบเมื่อยแฮงเนาะทุกคน กว่าสิได้ลอยก็คือย่างหาท่าแบบ เพื่อสิมีแบบคนบ่หลายหั้นนะ โอ้เมื่อย เมื่อยขึ้นสะพานอุ้ยตาย โอ้ย เมื่อยแฮงทุกคนก็คือแตกต่างอยู่บ่อนว่าลอยกระทงอยู่ไทยกับอยู่ลาวก็ แตกต่างแบบ แปลกเนาะอยู่ไทย เราคือบ่เห็นคนเก็บกระทงเนาะ คนเก็บเงินในกระทงหั้นนะทุกคน คือแบบอยู่ลาวเราเห็นแบบ กระทงยังบ่ทันได้ลงไปซ้ำแบบลงไปแป๊บเดียว มีคนมาหยุ่มกระทงเข้าไปแล้วว่าซั่นแต่อยู่นี่บ่มีคนหยุ่มกระทงบ่มีคนเอาเงินในกระทงว้าวก็ ดีอีกแบบเนาะ กระทงเราก็ได้ลอยไปแบบสบายสบาย ชิลๆก็ม่วนอยู่ ทั้งม่วนทั้งเมื่อย <sighs> สำหรับคลิปลอยกระทงวันที่ 15 เดือน 11 ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย จั่งใดก็ฝากติดตามสาวนกแหน่เด้อ โดนๆลงคลิปเทื่อหนึ่งก็ฝากติดตาม แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้แก่สาวนกแหน่ เพราะว่าเราบ่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเลยทุกคน คือจักเดือนแล้ววะ ถ้าบ่จำเป็นเราก็บ่ได้หยุดหั้นนะ ก็คือแบบ 2 หา 3 เดือนแล้วเราบ่ได้หยุด ถ้าเราสิหยุดก็คือแบบ ไปต่อบัตร แล้วก็มื้อใดหยุดเราก็ไปรับจ็อบ วันหยุดเนาะ ก็คือแบบเราหยุดวันจันทร์ มื้อใดเราหยุด เราบ่ได้ไปเวียก เราก็ไปรับจ็อบ ก็เลยสิว่าสิไปหาถ่ายคลิปก็เลยบ่ได้ไป บ๊ายบาย